จังหวัดกำแพงเพชร ได้พัฒนา Young Smart Farmer ต้นแบบของจังหวัด ซึ่งมีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพมะนาวนอกฤดู
ค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกำแพงเพชรได้คัดเลือก นางสาวปนัดดาสว่างวงศ์ เป็น smart farmer ด้านการผลิตมะนาวนอกฤดู ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอเห็น เห็นชอบดีแล้วว่าปนัดดาเป็นคนมีความขยันขันแข็งอดทน แล้วก็เป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้ในการประกอบอาชีพในการทำสวนมะนาวที่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอหวังว่าปนัดดาสว่างวงศ์นะคะจะเป็น smart farmer ในอนาคต ได้เป็นอย่างดี ซึ่งการเป็น smart farmer เนี่ยจะช่วยการขับเคลื่อนนโยบายงานนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร ด้านการผลิตสินค้าหรือมะนาวนอกฤดูให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็หวังว่าคงจะเอาความรู้ความสามารถตรงนี้ต่อยอดให้เกษตรกรรายอื่น นำไปเป็นแบบอย่างนะ
จากพนักงานบริษัทผันตัวมาทำอาชีพเกษตรกร เพราะมองเห็นโอกาสในการพัฒนาด้านการทำสวนที่ยังสามารถลดต้นทุน เพิ่มช่องทางการตลาด และนำมาซึ่งรายได้เพิ่มพูนให้กับครอบครัว นางสาวปนัดดา สว่างวงศ์ Young Smart Farmer ต้นแบบ พัฒนาคุณภาพมะนาวนอกฤดู ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร คือหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดาสว่างวงศ์นะคะ Young Smart Farmer จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เราเป็นเกษตรกรที่ทำสวนมะนาวแป้นลำไพจำนวน สองพัน ต้นบนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่นะคะ ณ หมู่ สิบสาม ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับกิจกรรมเด่นๆนะคะ ที่ในสวนของเราทำก็คือ หนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำมะนาวนอกฤดูค่ะ และอย่างที่สองก็คือการขยายพันธุ์ต้นมะนาวด้วยวิธีการเสียบยอดต้นตอส้มสายพันธุ์ต่างประเทศค่ะ ค่ะและสำหรับการทำมะนาวนอกฤดูนะคะ ด้วยมะนาวของเราทั้งหมดปลูกบนพื้นดินค่ะ เพราะฉะนั้นการทำมะนาวนอกฤดูของเราจะใช้เทคนิคการบำรุงต้นให้สมบูรณ์ และใช้เทคนิคการปรับสูตรปุ๋ยเพื่อกระตุ้นให้มะนาวออกดอก แล้วก็ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ช่วงแรกนะคะ การทำมะนาวนอกฤดูจะเริ่มที่เดือนพฤษภาคมค่ะ ในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนจนถึงกรกฎาคม จะเป็นช่วงของการตัดแต่งกิ่งค่ะ และเป็นช่วงของการเก็บลูกออกจากต้นให้หมดนะคะ เพราะว่าการตัดแต่งกิ่งนั้นจะตัดแต่งกิ่งที่เสียหายจากการเป็นโรคหรือว่ากิ่งแห้งต่างๆ เพื่อให้ทรงพุ่มได้โปร่งนะคะ แดดสามารถส่องเข้าไปถึงได้ เพื่อเป็นการป้องกันโรคได้อีกวิธีหนึ่งค่ะ และสำหรับ การเก็บลูกออกจากต้นให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้ายังมีผลผลิตอยู่บนต้นอยู่ มีลูกมะนาวอยู่บนต้นอยู่เนี่ย จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการติดดอก เพื่อจะทำนอกฤดูนั้นน้อยลงไปค่ะ และหลังจากที่เราเก็บผลผลิตออกทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็เดือนสิงหาคมค่ะ เดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนที่การสะสมอาหารนะคะ โดยที่การสะสมอาหารจะแบ่งเป็นสองทางด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือการสะสมอาหารทางใบ และอันที่สองคือการสะสมอาหารทางรากนั่นเองนะคะสำหรับการสะสมอาหารทางใบค่ะ ในส่วนของเรานะคะ จะใช้สูตรโดยการใช้น้ำตาลทางด่วนค่ะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดนะคะ ปุ๋ยเกล็ดที่เราใช้ก็คือสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด และอันที่สามก็คือธาตุอาหารรองอย่างเช่นสังกะสีหรือแมงกานีสนะคะ ทั้งสามอย่างนี้ค่ะ ผสมกันนะคะ ในอัตราส่วนน้ำตาลทางด่วน หนึ่ง ลิตรค่ะ ปุ๋ยเกล็ด หนึ่ง กิโล และธาตุอาหารรอง หนึ่ง ลิตรนะคะ ผสมกับน้ำ หนึ่งพัน ลิตร และฉีดพ่นให้ทั่วต้นมะนาวนะคะ ทุก สิบ วันค่ะ และต่อมาก็คือทางรากนะคะ ทางรากเราก็จะให้ปุ๋ยสูตร สิบหก เสมอค่ะ สิบหก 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 นะคะ ให้กับต้นมะนาวทุกๆเดือนค่ะ เดือนละหนึ่งครั้งในปริมาณ ครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลต่อต้นนะคะ จะปรับปริมาณตาม ทรงพุ่มอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าถ้าพุ่มใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มปริมาณไป ถ้าพุ่มเล็กเราก็ลดปริมาณไปได้นะคะ เราจะสะสมอาหารอย่างนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงพฤศจิกายนค่ะ แล้วก็มีในช่วงสิงหาคมนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนค่ะ จะมีการใช้เทคนิคในการใช้สารพาโคบิวทราโซนเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อเป็นการหยุดยอดของมะนาว แล้วก็กระตุ้นให้มะนาว ได้ออกดอกนะคะ โดยการที่เราใช้สารพาโคพิวทราโซนเนี่ยค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ สิบ กิโลกรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นให้กับมะนาวทั่วทั่วต้นนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ ปลายเดือนสิงหาหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลายเดือนกันยายนอีกหนึ่งครั้งนะคะ และในช่วงกันยายนค่ะ ทางรากก็เช่นเดียวกัน มีการปรับสูตรปุ๋ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเราใช้เทคนิคการปรับสูตรปุ๋ยช่วยด้วยคือ จากเดิมใส่สูตร สิบหก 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 สามตัว พอณเดือนกันยาเราเปลี่ยนปรับสูตรเป็นใส่สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ใส่เดือนละครั้งค่ะ ใส่ช่วงเดือนกันยายนและตุลาคมนะคะ พอเราใช้สูตรแบบนี้ปุ๊บ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปค่ะ มะนาวจะเริ่มออกดอกมานะคะ แล้วพอเริ่มออกดอกมาปุ๊บ เราก็ต้องมีการใส่ธาตุอาหารให้เพิ่มเติม เพื่อเป็นการบำรุงลูกขยายผลนะคะ แล้วก็ป้องกันผลที่จะมะนาวจะแตกนะคะ โดยการเราจะใส่ เกี่ยวกับสารอาหารที่เป็นสาหร่ายกับแคลเซียมเข้าไปช่วยในอัตราส่วนหนึ่งลิตรอย่างละหนึ่งลิตรนะคะสาหร่ายหนึ่งลิตรแล้วก็แคลเซียมหนึ่งลิตรผสมกับน้ำ หนึ่งพัน ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นให้กับมะนาวค่ะในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มะนาวจะออกดอกไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่กันยายนจนถึงพฤศจิกายน ค่ะและสำหรับเกษตรกรนะคะที่ทำมะนาวนอกฤดูแล้วก็ไม่ควรจะมองข้ามนะคะเกี่ยวกับเรื่องโรคและแมลงค่ะเพราะว่าเราต้องคอยหมั่นสังเกตในแปลงของเรานะคะถ้าพบอาการของโรคที่เป็นกันเยอะๆเลยนะคะสำหรับมะนาวนี่ก็คือจะมีเกี่ยวกับหนอนชอนใบนะคะแล้วก็มีเพลี้ยไฟซึ่งทั้งสองโรคนี้นะคะทั้งสองศัตรูพืชตรงนี้ค่ะเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ไม่ยากค่ะด้วยการใช้สารอะบาเมกตินนะคะในการกำจัดหนอนชอนใบและใช้สารอิมิดาคลอพริดสำหรับการกำจัดเพลี้ยไฟนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ได้ยินคุ้นหูกันมากเลยสำหรับโรคที่เป็นเกี่ยวกับมะนาวที่อาจจะเป็นในช่วงฤดูฝนก็คือโรคแคนเกอร์ค่ะสำหรับโรคแคนเกอร์นะคะในส่วนของเราค่ะเราใช้สองวิธีการด้วยกันค่ะวิธีการแรกเราเรียกว่าวิธีการในเชิงรุกคือเราจะใช้สารบาซิลัสเบอร์สามนะคะเป็นสารชีวภาพค่ะในการฉีดพ่นเพื่อป้องกันก่อนในช่วงแรกแต่ถ้าเกิดว่ามีการลุกลามของโรคมากยิ่งขึ้นเราก็จะปรับมาใช้ในส่วนของเคมีช่วยนะคะก็จะใช้สารคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์สลับกับเมทาแล็กซิลนะคะฉีดพ่นสลับกันค่ะก็จะสามารถควบคุมโรคได้นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเสียบยอดนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราต้องเลือกต้นตอก่อนนะคะโดยที่ต้นตอที่ทางเราเลือกใช้เนี่ยก็คือเป็นต้นตอทอยเยอร์ค่ะลักษณะก็จะเป็นเป็นส้มที่มีสามใบแบบนี้นะคะหนามค่อนข้างยาวแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษของทอยเยอร์นี่ก็คือเอ่อเขามีรากแก้วนะคะรากแก้วคือยาวถึงด้านล่างนี้เลยค่ะแล้วก็มีรากฝอยที่หาอาหารได้เก่งค่ะสามารถทนแล้งได้แล้วก็ทนน้ำท่วมได้ระดับหนึ่งนะคะสำหรับขั้นตอนการเสียบยอดนะคะ หลังจากที่เราเลือกต้นตอ ที่สมบูรณ์แข็งแรงมาแล้วนะคะเราก็จะตัดให้เหลือประมาณ สักถ้าเกิดภาษาเราเลยก็ประมาณคืบนึงประมาณนี้นะคะช่วงจังหวะที่เหมาะสมยอดนี่คือไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ แต่งต้นมันให้ดูเรียบร้อยค่ะตัดหนามออกนะคะต้องตัดหนามออก เราใช้คัตเตอร์ในการผ่ากลางเข้าไปนะคะโดยที่คัตเตอร์จะต้อง มีความ คมนะคะแล้วก็สะอาดด้วย ค่ะจะผ่าลงไปประมาณสามเซนนะคะ ตอนผ่านี่เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ ประมาณสามเซน ค่ะสำหรับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมต้นตอเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเป็น ยอดพันธุ์มะนาวที่เราจะนำมาเสียบยอดนะคะเราก็ต้องเลือก ยอดที่มีความ ความอ่อนความแก่พอดีนะคะจะสังเกตก็คือจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็กิ่งอวบสมบูรณ์ดีแล้วก็ สังเกตว่าจะยังไม่ขึ้นลายนะคะจะยังไม่ขึ้นลายของ กิ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่ากิ่งมะนาวที่มีลายลายขึ้นแล้วเนี่ยแสดงว่าอาจจะ แก่เกินไปนะคะเปอร์เซ็นต์การเสียบยอดเนี่ยก็จะติดไม่ดีค่ะ พอเราได้ยอดมาเราก็ต้องแต่งยอดให้ มีความพอเหมาะนะคะ ค่ะและ การเสียบยอดแบบนี้จะเรียกว่าการเสียบลักษณะเป็นลิ่มนะคะ เราจะเสียมตรง ยอดพันธุ์นี้ให้เป็นลิ่ม ความยาวก็ประมาณสามเซนให้พอเหมาะกับส่วนที่เราผ่าลงไปนะคะ เทคนิคสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะว่าการเสียมให้มันเป็นลิ่มเนี่ยจะต้องแบบปาดครั้งเดียวนะคะเราจะแบบเหลาเหมือนดินสออย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะจะทำให้ปากแผลเนี่ยช้ำแล้วก็ทำให้การเสียบยอดไม่ไม่ติดนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ค่ะก็ต้อง ทำแบบไม่ให้มันช้ำนะคะอ่ะพอเราได้เป็นลิ่มทั้งสองข้างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเสียบลงไป ที่ต้นตอ แผลจะต้องสนิทด้านใดด้านหนึ่งนะคะเราสังเกต อ่ะพอสนิทแล้วปุ๊บก็ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้ตัวช่วยอย่างอื่นหรือว่า ยาเร่งรากเร่งอะไรต่างๆจะไม่ได้ใช้เลยนะคะเพราะว่า จะ อย่างที่บอกว่าจะใช้แค่ความละเอียดแล้วก็เบามือที่สุดในช่วงการทำบาดแผลแล้วก็เหลาให้เป็นลิ่มตรงนี้นะคะ พอเสร็จปุ๊บต่อไปเราก็จะพันค่ะ ใช้เป็นฟิล์มยืดนะคะ ในการพันเพราะว่าจะทำให้แผลสนิทแล้วก็ป้องกันน้ำเข้า พันได้เลยค่ะ ด้านบนก็จะต้องพันให้มันเกินบาดแผลขึ้นมานะคะปากแผลขึ้นมา ด้านล่างก็ต้องให้คุมถึงปากแผลที่เราผ่าลงไป ค่ะสุดท้ายก็ต้อง ขมวดที่ปลายฟิล์มยืดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มันคลายตัวเด้งออกไป ค่ะก็เรียบร้อยสำหรับการเสียบยอดนะคะหลังจากนี้นะคะเราจะต้องนำไปใส่ถุงอบค่ะจะต้องอบเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะหลังจากอบเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาออกมาพักฟื้นนะคะเอกเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วันเช่นเดียวกันค่ะจนต้นพันธุ์พร้อมแข็งแรงหลังจากนั้นอายุประมาณ หกสิบ วันก็สามารถนำไปลงปลูกได้เลยค่ะ สำหรับด้านการพัฒนาตนเองนะคะ เรามีแผนที่จะขอรับรองระบบมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งในขณะนี้ได้ผ่านการอบรมข้อกำหนดแล้ว อยู่ในช่วงระหว่างการปรับแปลงเกษตรของเราให้ได้ตามข้อกำหนดค่ะ และอันที่สองก็คือการขยายตลาด ซึ่งเดิมเราจะมีการขายส่งอย่างเดียวนะคะ ณ ตอนนี้เรามีแผนว่าจะขยายตลาดไปสู่ตลาดเกษตรกรประจำจังหวัดที่มีจัดขึ้นทุกวันศุกร์ และจะมีไปขายผลิตภัณฑ์เราผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรานะ งานออกบูธประจำปีของจังหวัดเราค่ะ
ความโดดเด่นการผลิตมะนาวนอกฤดู หนึ่ง ได้ผลผลิตสูงถึง สองพัน ลูกต่อต้นต่อปี สอง มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม สาม วางระบบน้ำเพื่อลดต้นทุนในการใช้แรงงาน
สิ่งที่ภาคภูมิใจค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในสวน ช่วยลดต้นทุน และได้ทำการเกษตรแบบยั่งยืน ทำให้มีรายได้เข้ามาตลอดทั้งปีค่ะ ข้อที่สอง ได้นำความสามารถทางด้านการใช้เทคโนโลยีเครือข่ายออนไลน์ มาปรับใช้ในการเผยแพร่ให้ความรู้ด้านมะนาวให้กับประชาชนทั่วไปและผู้ที่สนใจภายใต้ชื่อสวนสุทิน และสำคัญเลยค่ะ ข้อสุดท้าย ได้สืบทอดอาชีพเกษตรกร อันเป็นที่หวงแหนของพ่อกับแม่ และได้มีเวลาอยู่และดูแลครอบครัวค่ะ
การพัฒนา Young Smart Farmer สู่การเป็น smart famer ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนของจังหวัดกำแพงเพชร สมกับคำขวัญที่ว่า กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก
Don't want to be afraid. Heard not.
To hesitate, but we can't wait to be the change. It's not too late, free from hate. Think of the future that we could create. Face the facts today. There's a better way. Take one step back and say there's a better way. Like a tree.